บ้านลุงพลก็อยู่นี่เหรอ
นี่ไง
บอกเนี่ย
นี่ไงถ่าย
บ้านลุงพลก็อยู่นี่เหรอ โทรศัพท์ถ่าย ไม่ต้องไปบ้านเขาหรอก
ไม่ต้องบ้าน
จอด
นี่บ้านลุงพล
ไอ้เนี่ยไปลงท้ายก็ไปท้ายอ่ะ ไม่ไปถ่ายพญานาคอ่ะไปถ่าย
บ้านลุงพลนะครับ บ้านลุงพล
นี่บ้านหลังนี้บ้านเขา
ก็เลนเลยอย่างเงี้ย รั้วบ้านอะไรเงี้ย
เนี่ยลงไปถ่าย
บ้านลุงพล
เว้าได้ให้คอยเปิดประตูน่ะ
เราจะไปบ้านลุงพล ไปถ่ายรูปกับลุงพลกัน เอ้า ลุงพลอยู่จริง
เร็วๆ เขาจะไปแล้ว
ฮะ